ขนมจีน ขนมจีนสาวปลาร้าพี่น้องมึงดู อืมเข้ากับน้ำปลาร้าเรียบร้อยตำมะฮุ่งเผ็ดๆค่ะ ลวกปลาหมึกยักษ์ เอิ้นว่าปลายังบึกยังบุหล่ะปลาหมึกแดงปลาหมึกยักษ์ที่บ่เนาะพี่น้องเนาะ ดอกผักกระเดาค่ะ ผักกาดซ้อมกาลำผักกาดหินพี่น้องค่ะข้าวโพดอ่อนมาเด้อบัดเดี๋ยวมากินน้ำสาวเสื่อมค่ะ สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง ตำมะฮุ่งไปเผ็ดกับข้าวปุ้นค่ะอดบ่ได้ไปธุระเมิดมือไปซื้อกระปอกกระปุกซื้อของมือเนี่ยค่ะพี่น้องซื้อของซื้อกระปุกซื้อบักพริก มะขัว ซื้อกระปุกบักพริกซื้อกระปุกข้าวคั่วเอาใส่น้ำปลาแล้วไป โอ๊ยลืม อืมได้ปลาหมึกมาน้ำ ไปโลตัสไปซื้อข้าวซื้อของพี่น้องคะ เบิ่งมาเด้อบัดนี้มากินกับสาวเสริม คิดอยากดอกผักกระเดาค่ะกระดอกกระเดือกงามค่ะ ดอกผักกระเดากับตำมะฮุ่งก็สิคักเนี่ย อืม มามา น้ำกระดอกปั๊บพี่น้องเนี่ย น้ำแห้ง อืม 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 กินกับป่นคือสิแซ่บนี่พี่น้องเป็นมันๆแม่ กระเดาต้นนี้แซ่บๆบ่ขม
กระเดาเสาขมว่ะ
เออมันๆมา
ต้นใดก็บ่ขมแม่กินมื้อนั้นก็บ่ขม
มันมีแนวต้มใส่บุหรี่ซุมื้อนี่เนาะ
อืม บ่ต้องมีพันธุ์ของเพิ่น
คือเพิ่นสิมีแนวลวกให้มันนั่น
บ่มีพันธุ์กระเดาบ่ขมหรอก
มา
อืม น้ำตุ้มเฟมีกระเดา
อืม
เฟเดือนโอเค
อืม แซ่บพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ก่อนกินข้าว ทางหลังกำลังหาข้าวแลงก่อน อืมอืม อืม แซ่บไหม อืม
ยี่สิบเจ็ดกับสิบแปดด้วย
ปลาหมึก ปลาหมึกแดง อืม
อ๋อเลี้ยงบอลจมได้เลย ลาจมบ่ได้บ่ จมบ่
อื ม อืม ผักกระเดา เข้ากับตำหุ่งมือฮะ อืม มื้อนี้ผักกระเดาเข้ากับตำหุ่ง มันมัน อืม
นั่นละเอาไปไว้ เก็บไปไว้ทางนั้น
อืม
โอ้ย หมูอันนี้มันลาได้ลาดิ้นละ
เวลา เขากินข้าวกินน้ำพี่น้องก็จะได้ยินเสียง นั่นคือครอบครัวเฮ็ดเวียกกันตลอดเด้อค่ะ เฮ็ดเวียกกันตลอดตุ๊กติ้งตุ๊กติ้งอยู่ อืม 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 คล้ายๆแบบเหมือนเขาซื้อมากินแล้วกินนะ ก็บ่ได้เหนียวปานนั้นเด้พี่น้องถ้าแม่นเขาต้มตุ๋นๆเนี่ย รู้สึกพอดี
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่กินได้อยู่
ซื้อหนวดอันนี้มาอยู่
นี่ไงได้อยู่โอเค ได้อยู่ได้อยู่ โอเคเลยโอเคเลย
มันจะบ่ย่างแบบเอาผ้าห้อง
เดี๋ยวเขาก็หาในห้องหรอก
แล้วเอาขึ้นถังเตาเอาขึ้นถังเตา
ผ้าห้องไว้
ดูมาลองมึงดูมันสูงปะ
นั่นเลย
เอากระทะขึ้นเตาก่อน
นี่หวะ
โอ้ยเตาถ่านเท่านั้นนะ
โอ้นี่หวะ
อืม
ได้อยู่
กระทะตั้ง
ไอ้สิก็ได้
อืม
สิได้เลย
อืมในนางเต้าตั้งกิน
เคเคได้อยู่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เตาใหญ่แตก
ต่างมีคบกันไหม
คบกันคบกัน
นูไปหาตังค์ไว้เลย
ยังไงหนึ่งสอง
หมักเลยนะย่าหมักเลย
นี่เนื้อมากสุด
เดี๋ยวฉันดังไฟกันนะ
อืมแต่ว่า ผักกระเดาแซ่บในมือเนี่ยค่ะมันมัน
เอียงเอียงเอียง
สีแล้วสีแล้ว
อืม
ต่างหาง่ายๆได้ที่บ้าน
อืม อืม
ลาสิมักบ่
ใช่มันมาเองก็ได้
ฮะ
ไม่ได้
ยามักนี่ล่ะ
ที่พอเลิกงานแล้วเก็บ พักหากินยากนอกน้ำบ้านเขา
ไปเตรียมทาน
ไปเก็บไว้เนาะไปทำหาที่
กระทานเนี่ยใส่ทานอะไร เดี๋ยวเขาจะใส่ในกัน ในกัน มา
กินฮอดห้างนี่กินฮอดป้ายเหลือง ย้อนหยัง มันคุ้ม
มามาเอา พักสิเอาไป
คือบางอย่าง เขาก็มาขอกินแน่ แหงแสบตื้มกันไปอีกนิดไปนะ ปีนั้นจะเสริมซื้อหอยแครงมา มื้ออื่นค่อยมาเฮ็ดกิน
เราเป็นก้อนนั่น
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวผมดู
สีเนาๆ อืม เอากันนะ นะหยิบไปได้ปะเนี่ยมา กินหางนี่แล้วนะ อ่ะ อืม
นี่ยา กินข้าวก่อน
กินแล้ว
กินง่ายๆกินแล้วรู้
กินแล้วเนี่ย หมดยัง
เอา
อืม งามงาม อืม ผักกระเดา
ท้องเจ้าของดี
ผักกระเดาบ้านเขาเสริมบะปง
กินข้าวผัดนี่มันก็เจ็บท้องนี่ ครับ
เออประมาณบะปง ยังบ้านออกดอก ปีนี้มาหลาจังมา ผักกระเดา หลังต้นอยู่บ้านอื่นน่ะดอกบานละจนล้นละ เมื่อนั้นขึ้นโคกไปก็ยังไม่ทิมใบ
ไม่ได้ต้มน้ำซุปเลยสิ ต้มน้ำซุปก่อน
อืม บานไม่เห็นกันไก่บ่บานมันแต่นะฉันเลยไม่ได้กินปลาหมึก อืม อืม
แล้วใหม่สิ
ได้รับ อืม ไปสิกินปลาหมึกได้แล้วพี่น้องอืมอืม มันก็ไม่ได้เหนียวหรอกแต่ว่าเขาเอาแควอะ งาม อืมแซ่บค่ะ
ไม่ได้ต้มน้ำซุปเลยสิ
ตำอะเจาะกับลวกกับปุ่นมือน่ะ
น้ำซุปมันนั่นใส่อยู่บ่ ต้มไม่บ่
ซุปใหม่ไม่ใช่
ต้มน้ำซุปไม่นี่นะ
ไม่ได้ต้มน้ำซุปใหม่
ปรุงเลยปรุงยาปรุงเลย
ช่วงมาสุด
น้ำซุปเธอเลยก็เธอเลย
เอาน้ำมา
น้ำมาใส่หม้อมาใส่
เอาหม้อมาเอาน้ำน้ำมา
อืมอืม
อีเจ๊ด้วยนะ
ไม่เป็นไรเสียเวลา
อืม โอ้ยแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
เอา ไปต้มไหนต้มไปแกงหรือต้มนี่
แก๊ส
โอ้ย แสงไฟระยะนี้พอดีงาม ถ้าเรากินเขาต้องถอยขึ้นมาแน่นี่ ไปต้มหลอดไฟแต่มันแจ่โพดแล้ว มันแจ้งโพด อืม ฉันได้แบบพับอารมณ์เบี้ยวแล้ว
พอแล้วนะ
เออ
อืมของแท้ของแท้
อืม
ต้องน้ำมันสิ ไปเลย
อืม หวาน
เอาไข่เลย มาม่าไปมาม่ามีแล้ว
อืม หวานกระรอบพี่น้อง
ด้วย
พันดี อืม พอแล้วเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แล้วค่ะกสิฝากไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้อง พามากินข้าวกับน้ำกันมื้อเนี่ยตำบักหุ่งค่ะคือเก่า แนวแซ่บแนวหมักเฮาเนาะค่ะตั้งแต่กับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเด้อค่ะ